เอาในยังมาเนาะห้อยเนาะ แม่ลูกบ่ครับนี่ คมนี่บ่ แม่ลูกลูกตัวตัวแม่หรือตัวผู้เนาะ
ตัวแม่
ตัวแม่เนาะ แม่ลูกลูกตัวเมียเปิดเท่าไหร่แล้วครับนี่
สามสิบสอง
สามหมื่นสองพี่น้องงัวไทยเนาะครับเนาะ อ๋อแม่ลูกลูกตัวเมียเพิ่นเปิดสามสิบสองพี่น้อง สูงเท่าไหร่เนาะครับแม่เพิ่น
ร้อยยี่สิบกว่านะร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ ยี่อ่าร้อยยี่สิบห้าบวกลบเตียวง่ายๆนะครับเนาะกลมๆร้อยยี่สิบห้าบวกลบเป็นลูกที่ใดเพิ่นเนาะครับเนาะสาวน้อย ลูกแรกเนาะ สาวน้อย แม่ตอนนี้ท้องว่างเรื่องใดครับหรือทับแล้ว ฮะ
ห้องว่าง
คุยกันท้องว่างเนาะครับเนาะ
ครับก็ ซื้อมานะ
ซื้อต่อมือเพิ่นมาเฮาก็บ่ทันเช็คทันตรวจ
ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับ
สามสิบสอง
สามหมื่นสองพันต่อรองได้ครับผมอ่ะฝากเบอร์โทรไปนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกแปดศูนย์ศูนย์
หกแปดศูนย์ศูนย์อ่ะห้อยหยังเหรอ
ห้อยน้อยน้องสนมวานอน
ห้อยน้อย ทั้งใดก็ครับวานอน
วานอน
วานอนนิวาสมีโลส้มบ่ครับของห้อย
มีอยู่ครับ
อ่ะไก่ๆก็คุยกันเบิ่งเนาะครับเนาะถ้ามากนำได้ไหมตัวครับมื้อนี้
สองตัว
ได้โคมนี่เนาะครับเนาะอ๋อขอบคุณครับผมครับฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นได้ โคมราคาประหยัดพอฟังพอเลี้ยงครับแม่ลูกลูกตัวเมียครับพี่น้อง
ฮะ
เอาห้อยได้ยังมามื้อนี้
เอาหัวคอกออกมาเล่นนี่ละไอ้
เอางอคอกออกมา
ครับ
ย่างเหรียญน้ำตลาด
มื้อนี้ ครับมื้อนี้อยากขายเลยได้นี่อยากขายเจ็ดหมื่นได้นี่
แม่ลูกเนาะ
ครับ
แม่ลูกลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้
แม่เล่
ครับ
ลูกเป็นเล่มัน
นี่มันครับ
ได้อีกเดือนครับนี่ลูกเพิ่นเนี่ย
ได้เดือนเดือนกว่าๆนี่แหละครับยังไม่ถึงสองเดือน
เดือนกว่าเนาะครับเนาะ
ครับ
แม่เป็นเล่ลูกเป็นมั่นเด้อพี่น้องเพิ่นสม มั่นมา เป็นลูกที่ใดเนาะครับเนาะ
ลูกที่สามครับตัวนี้
ลูกที่สาม
ครับ
แม่สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสามสิบกว่าอยู่หรอก
ร้อยสามสิบ น่าจะร้อยสามเจ็ดประมาณนี้สามเจ็ดสามแปด เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดเจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่น
ครับผม
ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
ฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
ศูนย์สองเก้าศูนย์
ศูนย์สองเก้าศูนย์
ดีเลยครับ
หอยเดเรกทางกุลคำ
ครับผม
มีโลทรงอยู่เนาะหอยเนาะ
นี่ครับผม
เพิ่นห้องเจ็ดหมื่นต่อได้อยู่สามหมื่นเพิ่นว่า
อ้าว <laughs> อันนี้เป็นงู
ว่าเรื่องใจไปส่งฟรีอีกต่างหาก
เออ เออต่อได้อยู่สามหมื่นเพิ่นว่าส่งฟรีอีกครับ
ครับผม อันนี้อันนี้เป็นเป็นงัวคอกงัว
ร้อยโล
แม่นครับ
ฟาร์มเขาเองเนาะครับเนาะอ่างัวคอกเพิ่นเองเด้อพี่น้องบ่แม่น
ครับครับ เอาไปสนใจลดได้หลายอีก
อ่า
เออ
ครับผม
คุณห้องไว้ซื้อได้เจ็ดหมื่นคุณรุดได้อยู่สามหมื่นครับ
เป็นงัวคอกงัวฟาร์มเพิ่นเองบ่แม่นงัวซื้อมาเด้อพี่น้องอันนี้เพิ่นเลี้ยงมากับมือสมเองมากับมือ
ครับ
<laughs> สมเองหมายถึงเอางัวสมเด้อบ่แม่นสมเอง
โอ้
<laughs> ครับผม
ย
แม่นนะครับตรงห้อง
เขาว่าสมเองเอาว่าสมนะครับคนบริสมส่วน
ครับผม ครับผมขอบคุณครับห้อยครับผม
ครับผม
ทั้งนี้ของไผเนาะครับเนาะแม่แดงๆนี่
แดงเพื่อนขายกันละครับหาหมื่นกว่า
โอ้ซื้อขายกันแล้วห้าหมื่นกว่าเนาะอ่ะทั้งนี้ซื้อขายกันแล้ว
เบิดอะไร
อ่ะทั้งนี้แม่ลูกของไผผู้นี่ครับโอ้เต้านมแม่นี่ เป็นตะลูกกินนมยากครับแบบนี้ แม่ลูก ของไผ่เนาะครับเนาะแม่นี่
ของผมเนี่ยครับ
อ๋อแม่ท้องว่างหรือจังไดเนาะครับนี่
ท้องว่างท้องว่าง
ท้องว่างเท่าไดแล้วครับนี่
สี่หมื่น
สี่หมื่น
ครับ ลูกเดียว
แยกลูกบ่ครับเรื่องเด
แยกลูกได้อยู่ แยกลูก
อ่าถ้ามีอีกสิเป็นลูกที่สองมันเถอะ
ครับ
สูงกับประมาณร้อยสี่สิบนาะครับเนาะ
ร้อยสี่สิบได้
โบดโบดครบเครื่องครับพี่น้อง
รถหกเครื่อง
เปิดเปิดเท่าไหร่ครับนี่
สี่หมื่น
สี่หมื่นต่อรองได้
ครับ
เอาแม่
แม่นี่ก็สามหมื่นนี่
ลูกที่สองครับถ้ามีตอนนี้บ่ทันได้ทับเนาะครับเนาะ ยังบ่ทันได้สมโอ้เครื่องพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมาเครื่องใหญ่ๆดำๆครับนี่ แม่แยกลูก เครื่องใหญ่บัก ดำเลยครับใหญ่ดำ สี่หมื่นสองพันละกาแม่นี่เท่าไหร่ครับนี่
สามหมื่นแม่นี่
สามหมื่นนาะครับเนาะ สี่หมื่นกับ
สามหมื่น
สามหมื่นต่อรองได้เอาฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สี่เจ็ด
ศูนย์สี่เจ็ด
เก้าศูนย์สามสาม
เก้าศูนย์สามสามอ่ะห้อยหยังคือครับ
ห้อยต้อย
ห้อยต้อยทั้งใดครับบ้านเขา
ห้อยต้อยอากาศ
อากาศอำนวยมีรถส่งอยู่เนาะ
บ่มีแล้ว
บ่มีถ้าอันนี้ก็สิได้จ้างเพิ่นเนาะอ่ะ ก็จังมาคุยกันเบิ่งครับผมเอาขอบคุณครับผมฝากไว้ครับมักแม่แยกลูกสองตัว โอ้แม่ลูกนี่ก็แม่เนาะครับเนาะ แม่ลูก ชาโลเล่ ลูกเล่ตัวผู้เนาะครับนี่ลูก แม่ลูกลูกตัวผู้ตอนนี้แม่เพิ่นท้องว่างเรื่องไหนครับนี่
ท้องว่างท้อง
ท้องว่างเปิดเท่าไหร่ครับ
เศร้าเจ็ดนี่
เศร้าเจ็ดนะครับเนาะเออแม่ลูกเศร้าเจ็ดต่อได้ป่ะครับนี่ราคานี่
ได้เล็กน้อย
ได้จังหน่อยเนาะครับเนาะ เศร้าเจ็ดได้แม่ลูกลูกตัวผู้ครับซาลี่ แม่เพิ่นเคยสูงอยู่ประมาณร้อยเศร้าเจ็ด ร้อยแปดประมาณนี้แหละพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ครับ
เศร้าเจ็ด
เศร้าเจ็ดต่อรองได้จักหน่อยเอาฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกสองหนึ่ง
หกสองหนึ่ง
ห้าสามสี่หก
ห้าสามสี่หก ห้อยหยังเหรอ
หอยแล่
ห้อยแล่ทาง
วานอน
วานอนนิวาสมีรถส่งบ่ครับของห้อย
มีมี
อ่ะมีรถพร้อมส่งเนาะไกลๆก็จังคุยเบิ่ง
ครับ
ครับผมเอาขอบคุณครับ อ๋อสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่อง YouTube สบายใจฟาร์มครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมาทางตลาดดอนทอยครับอากาศอำนวยจังหวัด สกลนคร มาพบมาพ้อกันได้ทุกวันจันทร์ครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผมเอาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับผม ก็ได้เป็นกำลังใจครับพาพี่พาน้องมาหาเลาะครับผม อ่ะมาทางแม่ใหญ่ๆ
กระทบ
แม่ อยากออกหูจังหน่อยเนาะ เห็นดูบาซินจังหน่อยครับพี่น้องหูยาวๆ เป็นแม่ท้องว่างหรือทับแล้วเนาะ
ครับแล้วครับ
ทับแล้วจักเดือนเนาะ
สี่เดือนเลยแล้วครับ
ประมาณสี่เดือน
ผมโตมากครับ
ผสมตัวเนาะเป็นบามัน ผสมตัวสี่เดือนบามัน ประกันท้องให้บ่
บ่ทันได้ตรวจครับ
บ่ทันได้เช็คเนาะครับเนาะ
มันตรวจสกัดประกัน
อ่ะกระจังมาคุยกันเบิ่งอ่ะเรื่องตรวจสี่เดือนแล้ว สูงกับประมาณร้อยสี่สิบห้าน่าจะได้เนาะ เป็นลูกที่ใดเนาะล่ะในท้องคิดว่า
ลูกที่สามในท้อง
ลูกสามเนาะเปิดเท่าไหร่
เปิดสี่สิบห้าครับ
สี่หมื่นห้าพันต่อรองได้อ่ะได้ไหมตัวครับมื้อนี้
ได้ซองขายแล้วครับ
อืมตัวนี้ขายไปเท่าไหร่ละนี่
ขายสี่หมื่นหกพัน
สี่หมื่นหกพันขายแล้วเนาะแม่สาวบ่
ครับผมแม่สาวแม่พันธุ์ขายเขียว
แม่สาวแม่พันธุ์แม่บอก
อันนี้ก็แยกลูกมาก
อืมแม่แยกลูกคือกันตัวนี้
นมยังไข่บีบน้ำนมแตกฟาก
เอ่อ แยกลูกไปลูกที่แยกไปเป็นตัวผู้หรือตัวแม่เนาะ
ผู้ครับ
ตัวผู้เนาะ ตัวนี้ตอนนี้ท้องสี่เดือนแล้วเปิดเท่าไหร่กันล่ะ
เปิดสี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้าต่อรองได้เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
ได้ครับ ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สามสอง
สี่สามสอง
ห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับ
ห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หอยโรดเนาะครับเนาะ
บันม่วง
ทางบ้านม่วงมีรถพร้อมส่ง
พร้อม
ไกลๆก็คุยกันเบิ้งถ้ามากน้ำน้องคนก็ได้พี่น้อง แม่ สาวน้อยป่ะครับนี่
แม่สาวน้อยครับ
โอ้เครื่องดำบางใหญ่ตัวนี้เงาหางใหญ่สูงเท่าไรเนาะครับเนาะ
ไหวสูงก็สิประมาณร้อยเสา
เสาหาได้ปะ
เสาหาอะไรอยู่มั้งครับ
ประมาณนี้แหละครับเนาะตีกลมๆร้อยยี่สิบห้า
ครับประมาณนี้ ร้อยยี่สิบห้าบวกอยู่หรอกครับ
ครับ แม่สาวน้อยแม่พันธุ์แม่บอกครับแดงๆเปิดเท่าไหร่เนาะครับเนาะ
เปิดสามสิบห้าครับ
สามสิบห้าต่อรองได้นะครับเนาะ
ครับผม
เครื่องดำๆหูๆเชื่องๆรูปได้ใบได้
ครับรูปได้บายได้ครับ
เอาฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
แปดเก้าสี่แปดครับ
แปดเก้าสี่แปดเอาห้อยยังเหรอ
ต้อมครับ
ห้อยต้อมแล้วครับเนาะอ่ะได้แม่สาวน้อยมาฝากพี่ฝากน้องครับผม
ครับ
มีโลทรงบ่ห้อยของเขา
นี่ครับผมมีครับ
อ่ะ ไกลๆก็คุณ
ใกล้ๆคุยกันครับ
ครับผมเอาฝากไว้เด้อพี่น้องแม่สาวแม่พันแม่บอกเปิดที่เท่าไหร่ก่อนละครับ
สามสิบห้า
สามสิบห้าต่อรองได้นะครับเนาะเอาผู้ใดมักสาวน้อยแดงๆครับโอ้เนื้อตัวเต็มเลยครับพี่น้องแม่นี่
ครับผม
สาวน้อยสามสิบห้าต่อรองได้ของห้อยต้อมนะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมเอาขอบคุณครับห้อย
ครับ
ครับฝากไว้ครับพี่น้อง อันนี้ของเจ้าบ่ห้อย
ครับครับ
เออเพิ่นเป็นแม่ท้องว่างหรือทับไปแล้วเนาะพ่อเนาะ ฮะ
สี่เลย
ท้องว่างเนาะ แยกลูกคนไปบ่ครับเรื่องใด
ครับแยกลูกมันไปง้อง้อลูกเลย
ว่าลูกแรกถ้ามีอีกสิเป็นลูกที่สองวันเถอะ สูงเท่าใดเนาะครับนี่ได้วัดเบิ่งบ่ บ่ได้วัดเนาะ น่าจะร้อยสี่สิบห้าครับพี่น้อง บวกลบเด้อพี่น้องถ้ามีสิเป็นลูกที่สองนะครับเนาะ เปิดไว้เท่าใดครับนี่
สี่หมื่นสองพันห้าร้อย
สี่หมื่นสองพันห้าร้อยเอ้าแม่แดงๆสูงๆครับ โครงสร้างใส่ได้ เครื่องดำเนาะพ่อเนาะ เครื่องดำ มีงัวอยู่ข้างหลังผมกะ เป็นตื้นๆนะครับพี่น้อง สี่หมื่นสองนะครับเนาะ ต่อรองได้ อ่ะฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่ง
สามศูนย์ห้าสี่
สามศูนย์ห้าสี่อ่ะพ่อยังเหรอ
เชียงจ่อยครับ
พ่อเชียงจอยอยู่บ้านไหนเนาะพ่อเนาะ
มันเสือ
บ้านเสื่อมอากาศแม่นบ่ อ่ะมีรถส่งบ่พ่อของเขา
มีครับ
อ่ะไก่ไก่กะจังคุยเบิ่งเนาะพ่อเนาะมากน้ำก็ได้เอาขอบคุณครับพ่อ
ครับ
เพิ่นได้แม่แยกลูก แดงๆครับมาฝากพี่ฝากน้องมากกับมาเว้ามาคุยกับเพิ่นเบิ่งตามเบอร์โทรที่เพิ่นให้ไว้เด้อพี่น้อง เท่าใดเนาะห้อยเนาะซ้ำนี่
แล้วว่า
เท่าใดก็ หมื่นหก ท่องบ่ครับในเรื่องใดหรือท่องว่าง ก็คุยกันท้องว่างเนาะครับเนาะ หมื่นหกพี่น้องราคา งัวไทยเฮาทางตลาดดอนท้อยครับหลายเด้อพี่น้อง ซ้ำนี่เท่าไหร่ครับนี่ตัวนี้
ในลูกหรือครับสาวไปบ่
ครับ เศร้าเอ็ดห้าร้อยอันนี้แห้ง เป็นตะเลี่ยงครับราคาซ้ำนี่กูงบบ่หลาย งบเกษตรกร เศร้าเอ็ด มีเบอร์โทรบ่พ่อ
อ้าวบ่จื้อแล้ว
บ่จือเนาะครับเนาะอ๋อ ก็ให้พี่ให้น้องเบิ่งราคาเด้อพี่น้องอ่าคุณพ่อเพิ่นบ่มีเบอร์โทรครับมาหามีพี่น้องมักนำกะ จังมารอเบิ่งครับคุณพ่อเพิ่นบ่มีเบอร์โทรครับอันนี้ อ๋อพี่น้องเฮาก็มารอดีครับมื้อนี้ มาแต่ไสเนาะครับนี่ ฮะ มาแต่เซกาโอ้มาแต่ไก่เติบเนาะครับเนาะ มักแล้วบ่ครับมื้อนี้มักบ่
ได้ตัวหนึ่งอยู่
โอ้ได้แล้วเนาะครับเนาะเอาคำคูณคำคูณครับหมานหมาน พี่น้องจากเซกาครับ มาทางตลาดดอนทอย เอามาทาง หัวหอยสุบรรณครับ
ค่ะ
อ่าสองตัวบ่
อันนี้รับประกัน อันนี้ อันนี้รับประกันแม่โตแล้ว
ตัวนี้ ประกันท้องบ่ครับนี่
ค่ะซาวแล้วเรียบร้อยเด้อโดยแพทย์บุญส่ง
ใส่ อุลตราซาวเรียบร้อยโดยอ่าคุณหมอบุญส่ง
นายแพทย์บุญส่ง ค่ะ
ใส่เจ้าวิโก้ตัวนี้วีโก้สองล้านพี่น้อง
ค่ะ สี่เดือนแล้วค่ะ
สี่เดือนเนาะครับเนาะ
ค่ะ
วีโก้สองล้านครับพอพันดังอีกตัวหนึ่งพี่น้อง
ค่ะ
อ่าวันที่ผสม ยี่สิบเจ็ดกุมภาหกห้าเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดกุมภาหกห้ากุมภากับมีนาเมษา พฤษภามิถุนาสี่เดือน
ค่ะ กรกฎาเดือนนี้
อ่าเป็น ลูกที่ใดครับนายทอง
ลูกแรกค่ะ
ลูกแรกเนาะเอา
ค่ะ
แม่ลูกแรกพี่น้องเปิดเท่าไหร่นะครับเนาะ
ตัวนี้บอกคะ
ครับผม
เปิดไปสี่สิบเก้าเด้อค่ะ เด้อ
สี่หมื่นเก้าพันเนาะแม่ลูกแรก
ค่ะ ยังต่อได้อีกอยู่เด้อ
แม่ลูกแรกใส่เจ้าวีโก้
ค่ะ
พอพันดังมีใบมีหลอดครับตรวจอุลตราซาวด์เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
ยังต่อได้อีกเด้อค่ะ ตัวนี้เด้อค่ะ สองหมื่นกับห้าร้อย
มานี่ มาทั้งแม่ราคาประหยัดลงมา
ค่ะ
สาวน้อยนะครับเนาะทั้งนี้
ค่ะ
สูงกับประมาณร้อยยี่สิบบวกครับ
ค่ะ
เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
สองหมื่นกับห้าร้อยค่ะ
สองหมื่นกับห้าร้อยสองสาวสองสไตล์ครับของห้อยสุบรรณคนจัดมาให้พี่ให้น้อง
ค่ะ
เอาฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งศูนย์เจ็ด
หนึ่งศูนย์เจ็ด
เก้าห้าสองสี่
เก้าห้าสองสี่ห้อยสุบรรณนะครับเนาะทั้ง
ค่ะ คำตะกร้าด้วยค่ะ
อ่า คำตะกร้ามีรถส่งนะครับเนาะของเขา
รับส่งค่ะ
ถือใบอ่าโชว์นะครับนี่พี่น้องมีใบมีหลอดครับทับเจ้าวีโก้สองล้านเนาะแม่นี่
ค่ะ
ทองแรกเด้อพี่น้องเปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่เปิดเท่าไหร่ก็
เปิดไปสี่สิบเก้าค่ะ
สี่หมื่นเก้าพันต่อรองได้อ่า
ค่ะ ต่อรองได้ค่ะ
ประกันท้องนะครับเนาะ
ประกันค่ะ
ประกันท้องอุลตราซาวเรียบร้อยแล้วสี่หมื่นเก้าพันเอาดวนดวนครับแม่นี่ผู้ใดมักลูกเจ้าวีโก้มักแม่ทองแรกครับแดงแดงสูงกับประมาณร้อยสี่สิบ
ค่ะ ค่ะร้อยสี่สิบบวกค่ะร้อยสี่สิบ
บวกครับพี่น้องเอาแม่ทองแรกของห้อยสุบรรณแล้วก็สาวน้อยเปิดเท่าไหร่ครับสาวน้อย
สองหมื่นกับห้าร้อยค่ะ
สองหมื่นกับห้าร้อยเอา
ต่อได้อีก
ฝากไว้ ต่อได้ทั้งคู่นะครับเนาะ
ค่ะ
หรืออยากแพ็คคู่
แพ็คคู่ก็ได้
ก็แห้งรถได้หลาย
ลดได้หลายค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
เอาขอบคุณครับห้อยครับผม
ขอบคุณค่ะ
ฝากไว้ด้วยครับเรื่องของห้อยสุบรรณสองสาวสองสไตล์ครับพี่น้องมากับมาว่ามาคุยกับมันเบิ้ง
ตัวนี้ใบ
แม่เล่ผสมไว้เรียบร้อยแล้วเพิ่นใส่หยังไว้นี่พี่น้องเอามาเบิ้งโอ้พ่อพันธุ์ดังอีกหนึ่งตัวครับฮุตตันครับพี่น้องเจ้าฮุตตันเป็นลูกที่ใดพ่อในท้องนี่
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะงัวลูกแรกสูงกับประมาณร้อยสี่สิบบวกลบพี่น้องวันที่ผสมยี่สิบเจ็ดธันวาหกสี่ธันวาได้หกเดือนแล้วต้นนี่พ่อแม่นบ่เรื่องไหน
ก็ไล่พวกนี้ครับพอใบไปซื้อมาเขาก็ใบให้มาครับอันนี้
อ๋อเขาไปซื้อมาเจ้าของเก่าเขาก็เอาใบนี้ให้เนาะ
ครับ ครับ ผมไปซื้อมาผมครับ
เอาใบเอาหลอดให้ ก็ประมาณหกเดือนนะครับเนาะอ่ะตีเอากลมๆพี่น้องแม่เล่ใส่ฮุตตันไว้ประมาณหกเดือนตัวนี้ประกันท้องให้พ่อพ่อ
ก็เพราะว่าก็ก็ก็คือมีใบอย่างที่แหละครับซื้อมาก็
เขาก็บอกโจกันตัวเนาะ
ครับ
อ่ะกระจังมาคุยกันเบิ่งเด้อเปิดเท่าไหร่พ่อตัวนี้
อันนี้สามสิบแปดคุยกันได้ครับ
สามหมื่นแปดพันต่อรองได้อ่ะแม่เล่ท้องแรกใส่ฮุตตันไว้เปิดที่สามหมื่นแปดพันต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าแล้วก็แม่นี่แม่นบ่พ่อ
อันนี้ก็แม่นครับ
แม่เขาบี้
อันนี้ อันนี้เขาผมให้หมอมาสมให้เฮียนผมเลย
อืมเป็น
ตัวที่สองในท้อง
เป็นเป็นงัวเขาเองบ่ตัวนี้เอาอันนี้งัวอยู่คอกอยู่ฟาร์มของคุณพ่อเด้ออันนี้พี่น้องใส่ซูเปอร์แมนเนาะพ่อเนาะซูเปอร์แมนครับอยู่ในท้องนี่ซูเปอร์แมนลูกชายเจ้าซูเปอร์เอ็กครับพ่อพันธุ์ดังวันที่ผสมวันที่สองมิถุนาบ่พ่อตัวนี้สองมิถุนามื้อนี้วันที่ อ่า วันที่สี่ล่ะ เดือน นั่นบ่เดือนนิดๆผ่านรอบแล้วได้เดือนกว่าๆใส่ซุปเปอร์แมนไว้อ่ะ ใบหลอดของคุณพ่อเพิ่นอ่ะเก็บไว้ดีๆนะพ่อเด้อ ลูกที่สองนะพ่อเนาะตัวนี้ ลูกที่สองในท้องสูงกับประมาณร้อยสี่สิบห้าเปิดเท่าไหร่พ่อตัวนี้
ตัวนี้เปิดอยู่ห้าหกครับ
ห้าหมื่นหกพัน ต่อรองได้นะพ่อเนาะ พวกตำนี้นี่ประกันให้เนาะพวกขาทกขาถอน อ่ะฝากเบอร์โทรไว้นะพ่อ
ไอเบอร์โทรครับ
ครับเบอร์โทร
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามเก้าสอง
สามเก้าสอง
เจ็ดแปดเก้าเจ็ด
เจ็ดแปดเก้าเจ็ดเอาพ่อยังเหรอ
พอนรงค์วันนทรครับ
พ่อนรงค์บ้านนาถอดอำเภอใดครับบ้านเฮา
คำตะกร้าครับ
คำตะกร้านี่เนาะครับเนาะมีรถส่งบ่พ่อของเฮา
อะไรครับ
มีรถบ่มีรถส่งบ่อ่ะ
มีเรียบร้อยครับ
มี รถส่งใกล้ไก่ก็คุยกันเบิ่งนะครับเนาะอ่ะมักถ้ามักน้ำก็ได้
กล้วยกล้วยบักจัมโบ้ก็มี
ฮะ
กล้วยใหญ่ก็มี
โอ้ควายใหญ่ก็มี
ราคาสีขึ้นก็มี
อ่ะถ้า นำไปเบิ่งเห็นงัวซุมนี้แล้วมักงัวมักควายอยู่คอกอยู่ฟาร์มครับ
ใหญ่ก็นี่ก็มีอีกแม่สาว
อื ม
ราคาสิบหนึ่ง
ครับผม กระจังไปคุยกันเนาะครับเนาะถ้าไปมักอยู่คอกอีกก็ได้
ผ่านแดงเรียบร้อย เพราะว่างัวนี่ ผมให้หมอมาสมให้เงี้ยผมเลย
ครับ
หมอนุ่งสิง
ครับผม เอาขอบคุณพ่อ
ครับผม
ฝากไว้ด้วยครับเด้อพี่น้องของคุณพ่อทั้งคำตะกร้าครับเพิ่นได้แม่ใหญ่ๆมาฝากพี่ฝากน้องตัวนี้ใส่ซุปเปอร์แมนไว้เดือนกว่า ท้ายบักใหญ่ครับ ตัวนี้ เลิกดีลูกที่สองครับในท้อง มากับมามาคุยเบิ้ง ของเฮาอยู่บ่ห้อยนี่
ครับผม
แม่ท้องว่างเรื่องไหนนะครับหรือทับแล้ว
ท้องแล้วตัวนี้
ท้องแล้วจักเดือนครับ
สองเดือนกว่าคือสามเดือน
สองเดือนกว่าสี่สามเดือน เป็นลูกที่ไหนครับในท้อง
ลูกแรก
ลูกแรกเนาะแม่ลูกแรกเด้อพี่น้องตัวนี้ใส่หยังครับมาในท้อง โอ้สมใบสมหลอดตัวนี้อ่ะ เบิ่งกันนะมันใส่หยังตัวนี้ เอาซูเปอร์แมนอีกตัวหนึ่งครับทายาทเจ้าซูเปอร์เอ็กตัวนี้ก็ได้ใบหลอดครับใบหลอด วันที่ผสม สิบหก เมษา หกห้า ซูเปอร์แมนสิบหกเมษาหกห้าท้องแรก เมษาพฤษภามิถุนากับประมาณสองเดือนนะครับเนาะ
สองเดือนกว่า
สองเดือนนิดๆ เปิดเท่าไหร่พ่อ
สามหมื่น สามหมื่นแปด
สามหมื่นแปดพันต่อรองได้นะครับเนาะ
ได้ครับ
สูงกับประมาณเกือบเกือบร้อยสี่สิบเด้อพี่น้อง น่าจะใกล้เคียงครับ บ่ฮอดกันยังหน่อย สามหมื่นแปดทองซุปเปอร์แมน ทองแรกแล้วก็แม่นี่ก็แม่นบ่ครับนี่
สามหมื่นพันตัวนี้
สามหมื่นหนึ่งพัน อ่าเพิ่นท้องว่างเรื่องไหนครับเลือดทับแล้ว
ว่างครับ
ท้องว่างเนาะ แยกลูกบ่ครับ
ครับ
แม่แยกลูกสามหมื่นหนึ่งพันสูงกับประมาณ ใกล้เคียงกันครับพี่น้องร้อยสี่สิบ
นี่มันมีพอพันตุ้มโพงอยู่ตักมันติดบ่ติดบ่
บวกลบ อืมตัวนี้ อ่าเจ้าของเก่าเพิ่นมีพอคุ้มฝูงอยู่
ครับผม
อ่ะถ้ามันถ้ามันมานก็
นี่เงี้ยเงี้ยเดียวกันเบิดนี่คุ้มพุงเบิดสองตัวนี่
โอ้ถ้ามันมานก็โชคดีไปเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
อ่าแต่ว่าตอนนี้คุยกันให้พี่น้องราคาท้องว่างสามหมื่นเอ็ด
ครับ
ครับผม อ่ะฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามห้าเก้า
สามห้าเก้า
สองเจ็ดสองศูนย์
สองเจ็ดสองศูนย์อ่าพ่อยังเหรอ
พอทุย
พ่อทุยทั้งใดครับบ้านเขา
สกลพุละ
สกลนครมีรถส่งบ่พ่อของเขา
มี
อ่ะไก่ๆก็คุยกันเบิ่งแล้วครับเนาะถ้ามากน้ำก็ได้
ครับผม ครับ
ตัวหุ้นแม่นบ่พ่อตัวขาว
แม่น
ตัวขาวนั่นเท่าไหร่พ่อ
เก้าเจ็ดห้าร้อย
สาวเจ็ดห้าร้อยเอาราคาถือลงมาผู้งบประหยัดอยากได้ งัวไปเลี้ยงงัวขาวครับสาวเจ็ดห้าร้อย แล้วก็แม่ลูกแม่นบ่ครับนี่
แม่น
แม่ลูกเท่าไหร่ครับแม่ลูก
สามแปด
ฮะ
สามสิบแปด
สามสิบแปด แม่ลูกลูกโตผู้บ่หรือตัวแม่ แม่ลูกลูกตัวผู้เนาะสามสิบแปดเอ้า หลายตัวหลายชุดครับคุณพ่อทั้งสกลนครเพิ่นเบิงมักชุดใดก็มาบอกมาคุยเบิง ลูกตัวผู้ครับตัวนี้ เป็น บ้าวน้อยแล้วตัวนี้พี่น้องแม่ลูกลูกตัวผู้แม่เพิ่นท้องว่างเรื่องใดครับแม่นี่
ครับผม ช่องว่างครับ
ท้องว่างเนาะคุยกันราคาท้องว่างเอาขอบคุณครับคุณพ่ออ่ะมาตัวใดก็มาบอกมาคุยกับเพิ่นเบิงครับผมหลายตัวหลายชุดครับคุณพ่อเพิ่นก็ได้ เป็นยังไงมานเราบอกมื้อนี้
พอได้ค่าปลาทูนี่แหละ
<laughs> ได้แต่ค่าปลาทู
ได้แต่ค่าปลาทู
<laughs> มื้อใดก็ได้ยินแต่ว่าได้ค่าปลาทู <laughs> ห้อยคัง <laughs> คันว่าห้อยต้อมมาได้แต่ค่าปลากระป๋องเขาว่าห้อยต้อม
เอากล้วยมาพุ่มหนึ่งอยู่ใต้
ครับผม
แต่ว่าอันนี้อัน
อ่ะ เป็นแม่ลูกหรือยังไงนี่
บ่ครับ
แยกเนาะ
แม่สาวทั้งสองตัว
สาวน้อย
ครับ
สาวน้อยราคาประหยัดครับพี่น้องเปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่แม่มุมมุมนี่
นี้ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยครับ
สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเอาราคาเกษตรกรสูงกว่าประมาณร้อยยี่สิบห้าครับตัวนี้ มาทั้งแม่น้อยนี่เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ
หมื่นสี่พันห้าร้อยตัวนี้สูงอยู่ประมาณร้อยสิบร้อยสิบห้าประมาณนี้พี่น้อง หมื่นสี่พันห้าร้อยสาวน้อย แล้วก็ แทงเข้าใหม่บ่นี่
ครับ
หัวแทงเข้าใหม่พี่น้องก็ยังบ่เป็นเสือกปานใด สาวสามเจ็ดร้อยตัวนี้สิบสี่
งามงัวงามงัวงาม
เอาฝาก
สิบสี่ห้าร้อยตัวนี้
สิบสี่ห้าร้อยเอาฝากเบอร์โทรไปนะห้อย
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดเก้าเจ็ด
เจ็ดเก้าเจ็ด
สี่สี่เก้าสี่
สี่สี่เก้าสี่
ราคาขายในอันนี้
ในตลาดนะครับเนาะตัวนี้อ่ะ
บ่ได้อันค่ารถต่างหาก
บ่ได้ห้องพันเพื่อ
ใกล้ไกลก็ตามมานั้น
อ่าเพื่อบวกราคาส่ง
ครับ
ก็จังคุยกันเนาะครับเนาะมากน้ำก็ได้
ควันควันนี่
บ่เป็นหยังคุณแผนตายเบิดเลยตัวคุณช้าง
นี่ <laughs> ของแท้ แม่เล่ครับ แม่ลูกเนาะ
ครับครับ
แม่เล่ลูกมั่น
ลูกแรกปลาลูกแรก
แม่ชาโลเล่เป็นลูกเป็นบามั่นแดงจึงครึ่งเปิดเท่าไหร่ละครับแม่ลูกลูกตัวผู้
เปิดไปสี่สิบเจ็ดไอ้
สี่หมื่นเจ็ดพันแม่ท้องว่างป่ะครับนี่
แมนแมน โอ้ลูกแรกได้แม่
แม่ท้องว่างลูกแรกบ่
เออแม่แค่หก
อืมแล้วก็แม่สูงอยู่ประมาณร้อยสามห้า เปิดที่สี่หมื่นหกพัน
สี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดพัน
สืบเบอร์เขาได้เพิ่นก็ติดต่อคือเก่าล่ะพี่น้องเฮา
อ๋อครับผม แม่ลูกลูกตัวผู้เปิดสี่หมื่นเจ็ดพัน ต่อรองได้นะครับเนาะราคานี่ได้มาจากคมจากตัวครับมือนี่
ครับครับ โอ้หลายอยู่ได้ขายสิเบิดเลยเด้งัว
มีอีกบ่ โอ้เหลือ
งัวโพนี่สามตัวนี่
ตัวผู้นี่เท่าไหร่เนาะเขาขายไปซ้ำนี่
โอ้ยไล่ละสิบห้าล้วนครับ
รายละสิบห้าโอ้
หนึ่งสองสามนี่
ขายแล้วบ่ขายแม่นแล้วมันบ่
ยังยังยังพอได้ขายจักตัว
อืมแต่ว่าเปิดไว้เนาะ
ครับเปิดไล่ละสิบห้า
สิบห้า สูงก็ประมาณร้อยสิบห้า หมื่นห้าหมื่นห้าครับพี่น้องเอาผู้ใดมักสายคุณกะมีครับ ห้อยสร้างคนจัดให้พี่น้องรายละหมื่นห้ามีสามรายอยู่นี่อยากแพ็คเอาเบิดกะมาคุยเบิ้ง แล้วก็แม่ลูกเนาะแม่ลูกเล่นี่สี่หมื่นเท่าไหร่ก็ล่ะ
สี่หมื่นเจ็ดสี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดต่อรองได้เอาฝากเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกห้าหก
หกห้าหก
สี่สี่หนึ่งเจ็ด
สี่สี่หนึ่งเจ็ด
สัวคณะบ่ซื้อหัวเลขเจ้าของเดี๋ยวเบอร์โทรก็ได้เงินหลาย
เอาฝากไว้ครับของหอยช้างทำ
ครับครับครับ
คำตะกร้ามีรถส่งนะครับนะ
ครับครับ
อ่ะไก่ๆกับมาคุยเบิ้งอ่ะมักสายเรื่องหรือสายคุณกับมาจัดไปครับผม
ครับครับครับ
ครับฝากไว้เด้อพี่น้อง เท่าไรละห้อยยอดแม่นี่
ห้องสี่สิบสองค่ะ
สี่สิบสองเพิ่น
ท้องสามเดือนผสมพอพันธุ์ค่ะ
ผสมตัว
ค่ะ
สามเดือนเขาประกันท้องให้บ่
กายซื้อน้ำเพิ่นไหมค่ะ
อืมกับบ่ทันโจงกันตรวจเนาะ
จ้าอันเจ้าของซื้อแล้วบ่ทันได้ตรวจอ่ะนะ
ครับผมบ่ทันเช็คก็คุยกันเบิ้งเรื่องเช็คเรื่องตรวจ
ค่ะบ่ทันได้เช็คเพิ่นก็ว่ามันท้องเฮาก็ เที่ยงเบิ่งบ่ทันได้ตกเบิ่ง
สูงประมาณร้อยสามแปด
ประมาณนั่นล่ะ
ครับเตียวกลมๆร้อยสี่สิบก็ใกล้เคียงครับพี่น้อง
ประมาณนั่นล่ะค่ะ
แม่ลูกแรกป่ะครับนี่
แม่นค่ะ
ลูกแรกประมาณสามเดือนเปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดสี่สิบสองค่ะ
สี่สิบสองเอาฝากเบอร์โทรไปเนี่ยถ้าบ่ทันได้ปล่อยมื้อนี้
ค่ะ ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์สี่หก
ศูนย์สี่หก
สามสามหกหนึ่ง
สามสามหกหนึ่ง
ค่ะห้อยยอดค่ะ
หอยยอดเจริญศิลป์เนาะ
ค่ะ
อ่ะมีรถพร้อมส่ง
ค่ะ นั่นตัวหนึ่งห้องสามสิบเอ็ดค่ะ
แม่สาวเนาะครับเนาะ
ค่ะ แม่เพิ่นใหญ่สูงท่วมหัว
สามสิบเอ็ด
หูหูหญ้าก็กินดีแต่ว่ามาเมื่อคืนนี่สวนเข้าเมื่อคืนนี่
อืมสาวน้อยเนาะ
ค่ะหู
สนเขาไหม หูหูเชื่องเชื่อง
หูเสี่ยงจับตายได้เบิด
หัว หัวหลุนบ่ครับนี่
หัวหลุนธรรมศาสตร์ค่ะ
โลนธรรมชาติเอาผู้ใดมัก
ห้องสามสิบเอ็ดค่ะ
ผู้ใดมักแม่หัวหลุนอยากได้แม่พันธุ์แม่บอกหัวโลนธรรมชาติเปิดที่สามหมื่นหนึ่งพัน
อันเบอร์โทรเดียวกันล่ะค่ะ
ต่อรองได้ ของหอยยอดนะครับเนาะ
ค่ะค่ะ
เอามักแม่ท้องหรือมักแม่
แม่นางน้อย
พันแม่บอกสาวน้อย
ค่ะ
กะมาคุยกับเพิ่นเบิง
ได้หนังได้นาค่ะ เครื่องบ่ดำได้หนังได้นานาสวยหนังหนา
ครับผม
ค่ะค่ะทายเป็นเบิ่งเลยค่ะ
นี่ครับย่นย่นคอย่นย่น
ค่ะ ค่ะ
สาวน้อยครับหูเชื่องเชื่องนิ่งดีครับ ลึงชัดเจนเลยพี่น้องสาวน้อยตัวนี้
ค่ะ
นาคตแม่พันแม่บอก
ผู้ใดหญ้าหลายๆเด้อค่ะเด้อไปใส่หญ้านี่
สามหมื่นหนึ่งพันต่อรองได้นะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าราคาแม่ท้องสี่สิบเท่าไหร่ก็ล่ะ
สี่สิบสองค่ะ
สี่สิบสองต่อรองได้
จ้า
เอาขอบคุณครับห้อย
จ้า ขอบคุณจ้า
ครับผมมากลับมาบอกมาคุยกับเพิ่นเบิ้งพี่น้อง พี่น้องเขาก็มารอเบิ่งดีครับมื้อนี้ดำให้ดำน้าแล้วล่ะบ่เนาะ คือได้มารอ
ขายเบิดจ้า
ผายเอาเบิดโอ้ยใครอยู่ผู้ใดผายทัน
จ้า บ่มีน้ำพายเอาจ้า
อ๋อสุดยอดครับบรรยากาศเฮาทั้งตลาดดอนท้อยพี่น้อง แม่ลูกของไผเนาะครับเนาะทั้งนี้ ของเจ้าอยู่บ่ห้อย
ครับผม
แม่ลูกลูกตัว
ผู้ครับ
ผู้เปิดเท่าไดห้อย
เปิดไว้สี่สิบสามครับ
สี่หมื่นสามพันเนาะแม่ลูกลูกตัวผู้
ครับผม ครับผม
ลูกแดงดีครับพี่น้อง ย่นดีสมพอได้มาผู้นี้พี่น้อง ผู้น้อย แม่เพิ่นเคยสูงอยู่ประมาณร้อยสามเจ็ดสามแปดนี่แหละพี่น้อง
แม่นครับ ลูกสองตัวนะครับเด้อ
ลูกอ่า หมายถึงยังไงตัวที่สองบ่นี่
ตัวที่สองครับตัว
ตัวที่สองในท้องนี่ท้องว่างเรื่องใด
ยังยังยังท้องว่างนะครับ
ท้องว่างเนาะเปิดที่
สี่สิบสามครับ
สี่หมื่นสามพันต่อรองได้อ่ะครับผม
ต่อรองกันได้ครับ
ได้มากตัวครับมือนี่
นี่นะครับ
ผมนี่เนาะ
ครับผม
สี่หมื่นสามแม่ลูกลูกตัวผู้อ่ะฝากเบอร์โทรให้
ศูนย์แปดหกครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์สองหกครับ
ศูนย์สองหก
แปดหนึ่งสามศูนย์ครับ
แปดหนึ่งสามศูนย์
หอยวิโรดด้วยครับบันแล่
หอยวิโรธทางบ้านแร่พังโคน
แม่นครับบันแล่มังคุด
อ่ะ มีรถส่งเนาะฮะห้อย
มีรถส่งอยู่ครับ
อ่ะไก่ไก่กับคุยกับอ่าน้องเบิ้งครับพี่น้องมากน้ำก็ได้พวกอ่าตำนี้ขาทกขาถอนเขาประกันให้เนาะ
ครับผมผมมีครับขาดูขาดอน
แม่ลูกลูกตัวผู้เปิดที่สี่สิบสาม ต่อรองได้เอ้าขอบคุณครับผม
สิบหนึ่งว่าได้ตู้ ห่าน
เท่าไดละเพิ่นห้องคุณแม่ เพิ่นห้องไว้เท่าไดล่ะนี่ ห้าสิบเก้าบ่ อ๋อพี่น้องเพิ่นมักน้ำแล้วถือเสือกบ่ปล่อยอันนี้ย่านเซ็ต
ไล่ไล่
เซ็ตเพิ่นมื้อนี้ล่ะ
ไปย่างมาอยู่นี่
<laughs> ครับผม ห้าสิบเก้าโอ้ลูกมะแดงดีแท้ ลูกพริกแดงบ่ฮัน โอ้ลูกสาว เอส เค ห้าแปดหนึ่งพี่น้องพริกแดง ลูกพริกแดงแดงทุกตัวประสันเพิ่นว่า แดงแดงย่นๆครับสาวน้อยอนาคตแม่พันธุ์แม่บอก ห้าสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง เอาให้พี่น้องเพิ่นต่อรองกันครับอันนี้
เบิ่งคู่มือคู่เว้นอยู่
บ่โอ้ขอบคุณหลายๆครับผม ดีใจครับมีพี่มีน้องมี เอฟ ซี มาทักโอ้ยผมบ่ได้พกเสือมาถ้าถือเสือมาสิเอาให้เป็นเป็นที่ระลึกอยู่
เบิ่งคู่มือคู่มืออยู่ว่า
ครับผมมาแต่ใส่เนาะครับเนาะ
ผมก็อยู่บ้านว่าน้อยนี่ล่ะครับ
อืมแถวๆนี้แหละเนาะเจ้าของพื้นที่นี่แหละ ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับผมครับผม ดีใจดีใจครับมีพี่มีน้องมาทักทาย เอาก็ฝากไว้เด้อพี่น้องทั้งตลาดโคกระบือดอนทอยครับมาพบมาพ้อกันได้ทุกวันจันทร์ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ